ยังไงเอ่ยคุยเรื่องเล่นเลยไหมครับ
เล่นเลยครับ
คุยเรื่องเล่นเลยเนาะ
ครับผม
นะครับฝันร้ายอันนี้เราสภาพอจะเห็นในทวิตบ้างแล้วแหละ
ครับผม
ครับผม ฝันร้ายเราคุยเรื่องเล่นเลยนะครับ
ล่ำเลยครับ
เอ้นี่
ครับ
สามารถตกลงได้ไหมครับว่าแพ้เปลี่ยนสีครับ ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
คือตอนนี้ยังไม่มีเรื่องชิงสีเข้ามาครับก็จะเป็นเดิมพันอย่างเดียวครับ
พอแผน B ใช่ไหมพอก้าวสู่แผน B นะอันนี้คือมึงต้องแบบ อารมณ์แบบพังงาดอ่ะคือปีศาจอ่ะเก็ตไหม
คือลงทานไกลล่า
ลงทานไกลล่าไปขอทานอะไรอย่างเงี้ย
ความโน้นหนึ่งแต่โน้นเนมีเหี้ยกายคุย
เหี้ยไฟโคตร
มันโนคุยอะไรเหี้ยไฟอย่างมันเลยเหี้ยความโน้นหนึ่งแต่โน้นเนมีเหี้ยกายคุยอะไรเลยเหี้ยกากไอ้สัส
โง่ไอ้งอก โง่ไอ้ควาย
มึงช่วยเพื่อนอะไรดิช่วยเพื่อนอะไรดิ
มันหลังมาตัวเดียวเองมันหลังมาตัวเดียวเองรู้มาหน่อย
กูตายนะกูตาย
ปล่อยบ้านปล่อยบ้านปล่อยบ้านดันเลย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 
ไปไป
บ้านเรามาบ้านเรามาเพื่อนแกล้งเรา
ศพมาดึงศพมา
ดึงศพเยอะ
หน่อยมาดึงศพมาหน่อยดึงศพออกหน่อยดึงศพออกอีกดึงศพออกอีก
ศพมันอยู่ไหนอะ
กลับไปเล่นบ้านเขาพี่กลับเล่นบ้านเขา
เออ โกยอะไร
ปิดกูได้ยังไงเหี้ยยืนอย่างนานควาย
ปิดได้เปล่าแล้วกูถามว่าปิดได้ป่ะปังเด้เสี่ยวไอ้เหลือ
มาใครว่างดึงศพมาใครว่างดึงศพมาใครว่างดึงศพมา
ดึงศพมาเลย
โอ้ยเหี้ยบูแบบคมไม่ตัด ตาย
บ้านมึงดูดิ
โอ้ยเหี้ยหลังยังอ่อนเลยสัตว์ภาพเดิมไอ้เหี้ย
ไม่ชุบปะน้อง
ก็พวกมึงอีโก้ไงเหี้ยไม่ชุบอ่ะก็พวกมึงอีโก้ไงไอ้เหี้ยอีโก้กันไงสัตว์
หลังไม่ดิเฮ้ย ไม้ต่อ
ไอ้แก๊งอีโก้ไอ้เหี้ยไม่ยอมชุบกันไอ้เหี้ยไอ้กาก
วาง
สัตว์
วางเลยรถแล้ววางเลยกลับไปเล่นกลับไปเล่นกลับไปเล่น
ตายดิไอ้หมา ไอ้หมามึงตายดิ ไอ้เหี้ย
เราคือคุยกัน
มึงอยากรู้ไหมแพ้เพราะเหี้ยอะไรเพราะพวกมึงหลังอ่อนไงสัตว์
กลับไปเล่นหน้าด้วย
เดี๋ยวกูกันให้ทะลุไปสองคน
คนนึงไปคนนึง
ไปตาย ควายตายสัตว์
เดียวค่อยๆเล่นหาเพื่อนเลย
โง่เหี้ย
ถนนจะมาถนนจะมาถนน
ตายอีควาย มึงฟังกูนะกูแดงแป้งแคร์ไม่แคร์ใครไอ้สัตว์ได้ปะเออไอ้เหี้ย จริงไอ้สัตว์เหี้ยคุยเต็มกระบาลเลย เพื่อนฟังเพื่อน ตายเหี้ยโง่ แกดิสวยสวยมากน้องชาย ตายควายกายแกงกาแกงขยะไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ยกากไอ้สัตว์ สุดท้ายใครวินวะไอ้เหี้ยแล้วใครวิน
เราจะแจ้งกันเราก็แจ้งได้เลยนะ
อันนี้ผมบอกแล้วนะครับว่าอันนี้เธอคือผมบอกเลยว่าสนุกมากจริงๆผมไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงว่าเขาคิดยังไงผมคิดร้ายหรือคิดอะไรนะผมไม่ได้สนนะแต่ผมบอกเลยว่า สนุกมาก โคตรสนุกไม่เคยเล่นสนุกเท่านี้มาก่อน